สวัสดีครับ และนี่คือวันที่พวกเราจะสามัคคีกันที่สุดในปีแล้วเว้ย จริงกูบอกเลยกูเอาจริง และพวกเราทุกคนต้องสามัคคีกันและเอาจริงไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเราได้รับ brief challenge มาจาก Wall Blast ค่อยๆฟังก่อนนะ
อ่าฮะ
รางวัลกูเอาเข้ารางวัลก่อนเลย
เอ้ยมันยังไงเป็นยังไง
รางวัลคือตู้ Wall Official ไปตั้งฟรีที่ออฟฟิศ1 เดือน
เฮ้ย พวกเราหนำๆกันเลย1 เดือนน่ะ
ไอติมไม่เท่าไหร่สำหรับผม
เฮ้ย
แต่การที่มีตู้ไอติม Official จาก Wall ไปตั้งที่ออฟฟิศสำหรับเราสำคัญมาก
เราจะได้เลี้ยงปลาทองกันล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอติม
อะไรเอาเรียกว่าเลี้ยงปลาทอง
แช่แข็งอ่ะ
กูนึกว่าห้องเราแต่เย็น
เลี้ยงแซลมอนเหรอ อ๋อเอาคอมเข้าไปได้
อ๋อ ตู้วอลมันจะเปิดฝากระจกออกแล้วใช้แทนแอร์
ใช่ ใช่แน่
ตู้ไอติมเลยแล้วก็เอาไอติมแช่กินตลอดเดือน
ใช่เราไม่ได้ได้มาง่ายๆ
อ้าว
เราจะต้องทำ challenge เนี้ยแข่งกับช่องเยอะแยะมาก
อ่าฮะ
ซึ่งแต่ละช่องมันจะมีกฎกติกาอยู่ว่าทุกช่องเนี่ยจะมีต้นสายน้ำที่เขารับ brief มาจาก Wall เขาไม่สามารถที่จะจดหรือโน้ตได้เลย และรับ brief แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ของเราเนี่ยจะได้มาจากทางสายของฝั่งพี่ยกกำลัง ซึ่งก็คือสายพี่พิชชี่ โดยโจทย์ทางลูกค้าเนี่ยคือโชว์ความอร่อยของ ice cream ที่มีหลากหลาย layer มีหลากหลายความอร่อยห้ามซ้ำกัน
โอเค
นี่คือโจทย์หลักของเรา
ไม่ยากเพราะว่าไอติม Wall's เขาอร่อย
ใช่ ต้อง ยิ้มหน่อย
เอาทุกเม็ดเอาทุกเม็ด
ทีนี้เราไปดูกันวันก่อนเรารับสายจากพี่พีทพี่พีทโทรมาบีบแล้ว
ไปดูกันว่าพี่พีชชี่บีบอะไรเรามากัน
โอเค brief นะคะ มาจากลูกค้ากิตติมศักดิ์ก็คือ Walls ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ชื่อ Blast
แบล็ค
Blast blast แบบ blast ระเบิด
Blast เนี่ยเป็น ice cream ที่เป็นรูปทรงจรวด แล้วก็มี4 layer ด้วยกันพี่จอดเป็นค่าตาเป็น
โอเค ระเบิดจรวด4 layer
จรวดที่มี4 layer
4 layer
ข้างนอกเป็นช็อกโกแลตเคลือบอัลมอนด์กรุบกรอบทั้งแท่ง
ช็อกโกแลตเคลือบแอลมอนด์กรุบกรอบทั้งแท่ง4 layer ช็อกโกแลตเชือดแอลมอนด์กรุบกรอบทั้งแท่ง
Layer แรกพอกัดเข้าไปปุ๊บเจอ wafer ball
Wafer ball
layer ที่3เป็นซอสคาราเมล
ซอสคาราเมล
ซอล
เอาไม่ใช่ซอสเหรอ
ซอลมันแบบ salted อะ salted caramel หรือเปล่า
อุ๊ย อุ๊ย
ชิบหายแล้ว
เอาไม่รู้นะไม่รู้นะผมยึดตามพี่นะ
ชิบหายแล้ว
เขาส่งมาว่า ซอสหรือซอสวะ
ชิบหายแล้ว
ก็คือเอาว่าให้เป็นการตัดสินใจและวิจารณญาณของพี่เลย
ทำไมมันเป็นควบกูอ่ะมันต้องเป็นมึง
นี่มันมายังไงอะ
มันต้อง มันต้องเป็นมึงไม่ใช่หรอ
ฉันจะพูดแบบไม่มีเสียงลงท้ายให้ไปเดาเอาเองจำมาแต่ว่าเป็นคาราเมลเยิ้มๆเลย
โอเคโอเคมันเยอะมาก
ข้างในสุดชั้นสุดท้ายเป็น ice cream วานิลาเนียนๆเนื้อเนียนนุ่ม
เนียนเนื้อเนียนนุ่ม อันแรกคือช็อกโกแลตเคลือบแอลมอนด์อบกรอบ อันที่สองคือ wafer ball อันที่สามคือซอสคาราเมล
ไม่ ไม่ซอสก็ซอสคาราเมล
ใช่ ส่วนอันที่สี่คือไอศครีมวานิลาเนียน
ไอติมวานิลาเนียนนุ่ม
เนียน
นุ่ม
ice cream วานิลา
ice cream ไม่ใช่ไอติม โอเคพี่จะจำได้ทั้งหมด
แต่ถูกไหมไม่รู้
ปังมากแล้วก็เขาจะมีแบบว่า keyword ของเขาเลย คือ สนุกทุกคำอร่อยไม่ซ้ำ
อันเนี้ยมันควรจะเป็นอันแรกที่มึงจำเว้ย โอเค สนุกทุกคำอร่อยไม่ซ้ำย้อนกลับไปที่ชื่อ Product ที่สำคัญที่สุด เมื่อกี้เราอาจจะไม่คิดไม่ออกแต่ว่ากูว่าอันนี้คือ key หลักใจความสำคัญคำว่า blast
ระเบิดเหรอ
ระเบิดอะ
มีไหม
ใช่อ่ะใช่ดิน้องว่ามันแบบเราได้ความสี่ชั้นเมื่อกี้ก็คืออาจจะแบบเป็นกัดแล้วมันต้องระเบิดตุ้มออกมานะแบบว่าใดๆ
คาราเมลทะลัก
เออ
ระเบิด
มีระเบิด มีบูม
จริงๆฉันควรฉันค่าส่ง brief นะคะถ้าขนาดนี้ต้องคือขอเคลมไอติมด้วยนะคะขอเคลม
ได้ ฉะนั้นถ้าเราชนะ นี่ใช้คำว่าเราแล้วนะ เดี๋ยวซื้อตั๋วให้มาไทยเลย
น้องว่าเขาต้องอยากเห็นอะไรแบบปังๆแบบว่าแบบระเบิดคือชื่ออ่ะน้องว่ามันต้องแบบ something แล้วก็แบบเป็น layer สี่ชั้นชื่อ Blast
โอเค
เยอะใช่ประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็คือพี่ๆRUBSARBก็จะต้องไป create content นะคะ
อ่ะได้รับบีฟจากพี่พิชชี่มาแล้ว มี keyword เลยคือคำว่ากัดแล้วเครื่องในระเบิด
กัดแล้วเครื่องในระเบิดเครื่องในเราระเบิด
เครื่องใน
ออกไป
เครื่องในของไอติม
เนื้อในเรียกว่าเนื้อในแล้วกัน
เป็นไอติม Wall's ที่ชื่อว่า Wall's Blast ที่แปลว่าระเบิด เราก็เลยจะคิดว่า
อะไรก็ได้ที่มัน blast blast
ระเบิด
คำว่า blast
ลูกค้าน่าจะอยากได้อะไรที่มันระเบิดปัง
อันเนี้ยสำคัญมาก
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเรามาทำคลิปที่มันจะสื่อภาพของความระเบิดกันดีกว่าว่าระเบิดแล้วเป็นยังไงได้บ้าง
ระเบิดแล้วให้มีความสุข
ถ้ามึงบอกแค่ระเบิดนี่เดี๋ยวกูเผารถมึง
มึงจะบ้าหรือไง
อันนั้นก็ระเบิดแต่มันไม่มีความสุข
ไม่ได้
มันต้องระเบิดแล้วมีความสุข
ถ้าจะระเบิดแล้วเราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพใช่ไหมว่ามันหลาย layer ยังไง ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบแบบตามที่ product ของลูกค้ามีของ Wall's Blast นี่เลย อันดับแรกเลยคือข้างนอกสุดจะเป็นช็อกโกแลตเคลือบอัลมอนด์กรุบกรอบ แล้วกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยข้างในจะมีอีกเป็น wafer ball พร้อมกับซอสคาราเมลไหลเยิ้มๆ
เฮ้ยโห multi texture
แล้วต่อด้วยเนื้อไอติมแบบ salted caramel เป็นแบบเนื้อนุ่มเนียนๆ
โอ้นี่มันรวมความสุขเลยนี่หว่า
ต้องมีหลากหลาย layer ตามที่ product เขามีเลย เดี๋ยวเราจะมาย่อยเป็นเกมต่างๆ
ใครผ่านเข้ามาวันนี้นะครับ ผมบอกเลยพวกผมเอาจริงนะครับ ทั้งเอาจริงเรื่องเกมและเอาจริงเรื่องลูกค้านะครับ ผมจะเอาตู้ไอติม Wall's ใครบีบมาผิดเผิดอะไรผมไม่สนใจนะครับผมจะทำให้ลูกค้ามีความสุขที่สุด
สโลแกน สโลแกน
ถ้าสโลแกนต้องถามผมเลย
ความสุขของลูกค้า
คืองานของอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะสโลแกนที่ได้รับบีฟจากพี่เพชชี่มาเมื่อกี้นี่กัดไม่ซ้ำอร่อยทุกคำ
เราจำเป๊ะ
ชัวร์
เราจำเป๊ะชัวร์ถ้าเขาผิดมา เราก็จำแบบผิดๆมา แต่คือเรา
ไม่ใช่
เรารับ
ใช่ไม่ใช่ว่าคุณไปเห็นอยู่TVC เขา run มาแล้ว เขาบอกว่าอร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัด
งั้นยึดอันนี้เลย เรายึดตามลูกค้า
สรุปเราจะฟังพิชชี่หรือเราจะฟัง TVC
เราจะฟังพิชชี่ทำไม
อ้าว
ก็เขาไม่แน่ไงเขาอาจจะสารผิดกันมาหรือเปล่า
เขาห้ามจดมานี่หว่า
ใช่ เราไม่ได้บอกว่าพี่พิชชี่ผิดหรืออะไร แต่
เขาก็เลยรับบีบมาแบบนั้น
มันมีเกมที่มันเกมเสียงลือเสียงเล่าอ้างอ่ะมันสามารถผิดกันได้ไงแต่เรายึดตามลูกค้า เพราะเราจะเอาตู้ไอติม
อร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัด
อร่อยไม่ซ้ำ
ทุกคำที่กัด ทั้งหมดทั้งปวงที่ได้ยินกันมาครับ นั่นคือ brief จากลูกค้าที่เรานั้นดัดแปลงมาเป็นคอนเทนต์
ครับ
แต่ยังมี add on DLC ครับ นี่คือ Special Request จากพิชชี่ เหมือนพี่พิชชี่เป็นลูกค้าคนรอง เราต้องเอาใจทุกฝ่าย ซึ่ง Special Request เป็นยังไง ย้อนกลับไปดูครับ
ครับ
ทางพี่ว่าเนี่ยฝากบอกมาว่าแบบจะใส่อะไรที่เป็น layer หลาย ๆ ชั้น เพราะว่าเขาแบบเป็นแบบสี่ชั้นไงไอติมสี่ชั้น
Special Request เมื่อกี้ที่เขาบอกมา
ใช่ เรามีอุปกรณ์พิเศษ
จะเกี่ยวข้องกับ layer ความมีหลายชั้นเหมือน product เขา
เพราะว่ามันมีสี่ชั้นอ่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมแรกกันเลยวันนี้
เอาเลยเหรอ
เราจะสุ่มผู้โชคดีแล้วกัน
โชคดีเหรอ
โชคดีนะ
ไม่ชอบคำนี้จริงๆแล้วหน้าคุณนี่กุ้มกิ่มสุด
สุ่มมาคนหนึ่งคนนั้นเนี่ย
ต้องโดนอะไร
จะต้องเอาเสื้อของเพื่อนทุกคนที่เหลือมาใส่รวมเป็นหลายๆชั้น
เพราะลูกค้าน่าจะอยาก
ชอบหลาย layer
layer layer
เจ้าของมาเลย
เชิญเลยฮะเจอวงล้อ
วงเวียนชีวิต
เริ่มที่คนอื่นก็ได้
ผู้โชคดีมีแค่คนเดียว
คนนี้แหละ เริ่มที่คนอื่นก็ได้
ใครจะเป็นคนหมุน เอาคนที่แบบไม่ตุกติกไม่คิดว่าจะมีจิตสกปรกอ่ะ
เสนอวิธีที่สมเหตุสมผลที่สุด เดี๋ยวกูจะทำการหมุนก่อนเพื่อเลือกคนหมุนที่ไปเลือกคนหมุนอีกทีนึงเราจะทำกันทุกครั้งจนกว่าจะได้คนสุดท้าย
อันนี้เขาเรียกโอนออก
หมุนออกก็ได้เอาหมุน
หมุนเพื่อเลือกคนหมุนเพื่อเลือกคนเห็นจะไม่เห็น
อันนี้เลือกคนหมุนกันเหรอ
เลือกคนหมุน
เลือกคนหมุนก่อน
ถ้าเห็นซ้อมซ้อมซ้อมลุ้น
เราเป็นพวกแบบยุติธรรมแฟร์
มันลื่นเหมือนกันนะ
ใช่
เฮ้ยมันลื่นเหมือนกันนะ ทีแรกกูโดนนะ
อ้าวคนหมุนคนหมุน
ไม่ได้โดนใช่ไหม
ไม่โดน
อันนี้ได้หมุนได้
ได้หมุนได้หมุน
แต่ก็มีโอกาสที่จะหมุนออกตัวเอง
แต่ขอว่าแรงๆนะ
แรง
เจ๋ง
ใส่ทั้ง
ไม่ได้โดนใช่ไหม
ไม่โดน
อันนี้ได้หมุน
ได้หมุนได้หมุน
แต่ก็มีโอกาสที่จะหมุนออกตัวเอง
ก็มี
เฮ้ยเข็มมันเบี้ยวเปล่า อะไรวะน่ะ
ถอดเสื้อดีกว่าเว้ย
คลิปด้วยทั้งคลิปด้วย
ถอดเสื้อ
เอาหน้าลูกค้าขอ
เพื่อตู้ไอติมวะ อร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัด
แค่เริ่มเราก็มากชั้นแล้วครับฉันรักเธอ
ฉันรอเธอเสมอ
ฉันคือคนของเธอ
ผมคนของประชาชนครับ
ฉันต้องการเธอ
ต้องการเธอ
ฉันเพ้อถึงเธอฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
กี่ชั้นวะอีเหี้ย
หลายชั้น
รับจบทุกชั้น
นี่
โอ้โห
รับจบ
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 คือผมถามจริงๆว่ามึงไปเหงื่อออกอะไรกันมาเยอะ มันแต่ละคนน่ะเสื้อมันชุ่มแทบทุกตัวเลยอ่ะ
เขารอได้ทำงานในห้องแอร์
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
ซ้อมไว้ก่อน
เตรียมต้อนรับความเย็น
ตู้ไอติม
เอามาเกมแรกเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเกมแรกวันนี้คือเกมอะไรเราจะเล่นทั้งหมด3เกม เดี๋ยวไปดูกันไป
ไป
เกมแรกครับมีชื่อว่าเกมน้ำแข็งมหากาฬวินาศสันตโล
ที่เป็นเกมนี้เนี่ยเพราะว่าตัว Wall Blast ที่ระเบิดออกมาเนี่ยนอกจากจะทะลักแล้วยังเย็นสดชื่นด้วยไง เกมเลยจัดหนักเป็นทั้งความระเบิดและความเย็นสดชื่นเหมือนกับที่ได้กิน Wall Blast แท่งนี้ ไปลุย
ไม่อยากไปแล้ว
ระเบิดเลย
มาเกมแรกนี่น้ำแข็งวินาศสันตโลมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดี
สุ่มอีกแล้วเหรอ
โชคดีแบบกลัวเหรอ
สุ่มมาสองคนแล้วสองคนเนี้ยจะต้องไปเลือกกระติกน้ำแข็งคนละกระติก ซึ่งหนึ่งในนั้นจะเป็นน้ำเปล่า อีกกระติกหนึ่งจะเป็นน้ำที่มีน้ำแข็งเต็มล้น
โอ้โห
น้ำแข็งมหาการวินาศสันตโล
ให้เกียรติพี่เจงไงให้เกียรติพี่เจง
ไอ้แยะ
คนเปิด
คือเหมือนพวกมึงก็ไม่อยากหมุนกันแล้วแล้วเดี๋ยวกูก็หมุนเข้ากูอีกแล้ว
กูไม่อยากเป็นคนหมุนที่หมุนแล้วเจอหน้ามึงอ่ะ
เอาดูอีกทีนะ
เอาแรงๆเอาแรง
ถ้ามันออกหน้าผมอีกก็คือผมจะเลิกเล่นผมถือว่านี่มันล็อกแล้ว
ก็อาจจะไม่เจอน้ำแข็งก็ได้
แรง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 
โอ้โห มีลุ้นเหมือนกันนะ
เฮ้ย
มีลุ้นเหมือนกันนะ
ไปแล้ว
ไปเลย
มาได้ยังไงวะ
เลือกไว้หนึ่งคน
มาหาเพื่อนหาเพื่อนคนต้องมีชะตากรรมละ แป๊บนึงนะขอหลายๆทีหน่อย
ได้เอาไปโอเค
ไป
เอาละเอาละเอาละ
ไม่เอาสีส้มไม่เอาสีส้ม
เอาละเอาละ
ไม่เอาสีส้ม
ไม่มีล็อกไม่มีเสียล็อก
อย่างเขาสะอาดอะไรวะ
ไม่มีตุกติกไม่มีตุกติกไม่มีตุกติก
อะไรวะ
เดี๋ยวขอเซตก่อนโอเคพวกมึงสองคนให้แบบดูเดี๋ยวพวกกูจะเซตตะกริ่งไว้สองอัน
นี่ไงได้จอแล้วนี่ไง
อุ้ยมาไม่ทัน
แย่จังเลยแย่จังเลยไม่โชคดีไม่โชคดีไม่โชคดี เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวจะให้จอยกับจุ้ยยืนหลังถังก่อน
โอเค
และข้างล่างค่อยเลือกว่ามึงจะอยากให้ใครเทใส่มึง
ถังก็ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
ไม่ลงถังไม่ลง
ไม่มีตุกติกแบบพอกูเลือกอะไรมาสลับเอามาตุกติกนะ
ไม่มีนี่คนดูเห็นคนดูเห็น
โอเคโอเคโอเค
เอาสลับที่
ทำไมข้างบนมันดูมีความสุขจังเลยวะ
ข้างบนมัน happy ไปอ่ะเย็นหรือเปียกไม่เย็น
นั่นเลย
โอเค
เอายังผมเลือกไม่ได้เหรอพี่
เป่ายิงฉุบ
เอาจะแบ่งฉุบ
เป่ายิงฉุบดีกว่าแฟร์สุด
1 2 3 1 2 3พี่ชนะไอ้จุ้ย
ได้พี่จอร์ดนะครับฝากนะเชียร์ให้เสียวอ่ะนับก่อนนะนับก่อนนะ
จบนับไปหน่อย
นับก่อนนะ
อุ้ย มันทำเป็นเอาน้ำธรรมดาลงกู
รอด
เย็นแน่
ต้องพร้อมต้องพร้อมต้องพร้อมจุ้ย
เออ เป็นไงต้องแก้ระเบิดสดชื่นมา
เจ็บใช่ไหม
เข้าไปกี่ layer ครับ
โอ้โหยัน layer ข้างในผมอีกทีเลยนะฮะอย่างน้อยเราไม่ได้ขนาดเขาเราก็ยังโอเคแต่เราก็สดชื่นอยู่ของคุณน่าจะระเบิดความสดชื่นระเบิดความเย็นกันแบบเต็มที่เลย
ขออีกครั้งนึงนะ
เฮ้ย ไม่เอา
เกมต่อไปเกมไข่ต้มปรมาณูเวลาระเบิดแล้วไส้ทะลักแค่พูดแล้วมันไม่เห็นภาพใช่ไหม
ก็คือเดี๋ยวเกมนี้เราจะเปรียบเทียบเลยว่าไข่แดงที่อยู่ในไข่ดิบอะกับบางอันมันมีไข่ไม่ดิบด้วยจะเป็นตัวแทนของความทะลักไหลเยิ้มเหมือนซอสคาราเมลที่เรากินเนี่ย
ไหลเยิ้มไหลเยิ้ม
ไหลเยิ้มแบบนี้ซึ่งนอกจากที่จะมีซอสคาราเมลไหลเยิ้มทะลักแล้วเนี่ยยังมี wafer ball เคลือบช็อกโกแลตมีซอสคาราเมลไหลเยิ้มๆเหมือนกันกับว่าใครที่ต้องโดนไข่มันไหลเยิ้มบนหัวแบบนี้กฎกติกาเป็นยังไงพี่ตุ๊ก
กฎกติกานะเดี๋ยวเราจะหาผู้โชคดี3คนมาหม่งไข่6ฟองและในไข่6ฟองเนี่ยจะมีไข่ดิบอยู่2ใบน่าสนใจไหม
น่าสนใจดิถ้าไม่ให้กูน่าสนใจอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคนยังไงจะได้หม่งคนละ2ทีไปดูกัน
ไป
1 2 3ไปแล้ว
อะไรมันจะอย่างซ้ำขนาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตัวเอง ไอ้สัตว์เอ้ย
ทางหน้าไข่จ้า
แต่เราไม่ได้เอาคนเดียวเราสาม
เรา3คนอ่ะคนต่อไปพี่เจงมาเลยมาต่อเลย
ไป
โอ้ยเจงหมุนดี
ปักเดี๋ยว
ถ้าเป็นกูอีกทำไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียร์แล้วเชียร์แล้ว yes yes
อีกทีนึงให้พี่จอร์ดดีกว่า
ว้าว รอรับได้เลย
เฮียอิดหน่อยเถอะวะ
ไอ้
วะ
ไอ้เอ็ด
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮีย
หน้าพี่จอร์ดดูมีความสุขมาก
มันแบบ happy สุดๆ
กูคิด5 โมงแล้วเมื่อกี้
ผมขอแบบไหลเยิ้มๆไส้ทะลักเลย
เข้านี่เลย
ระเบิดลงเลย
เดี๋ยวพี่จอร์ดจะทำการเรียงไข่แบบนี้ให้เขาไม่เห็นแล้วให้เขาเลือกไล่1จนถึง6
ดี
ใช่ถ้าเกิดเราออกไปอันนึงก็คือ1จนถึง5
ดี
นี่พี่จ๊อบก็ไม่รู้นะเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนนะแล้วพี่จ๊อบจะไม่เล่นจิตวิทยามีแค่1ถึง6พี่จ๊อบเลือกมา1
ผมเลือกอะไรผมเอาเบอร์4
เบอร์4
เบอร์4
1 2 3 4 ๆโยนเองเลย
อ้าวสีแน่
โยนเองเหรอ
ให้ต้องการอยู่แล้วกันพี่จ๊อบต้องถือ
จัดให้
อยู่นี่อยู่นี่องศา
แนวดิ่งแนวดิ่ง
ไม่ชูมาแบบแล็กตะก้อ
หมกให้มันย้อยนะอย่าหมกพุ่ง
เอามาเตอร์ควิด
ได้มา
ไม่ถอดแว่นก่อนนะ
ไม่ถอดมองไม่เห็นนะ
ไม่ถอดจริงอ่ะ1 2ฮึบ ฮึบ
โชคดีนี่หว่า
โนไม่
ไข่ต้ม
โอ้ยดัง
โอ้ทีนี้เหลือ2ใน5แล้วครับคุณจุ้ย
number two
number two
Russian roulette
นี่นะครับเบอร์2นะครับผมไม่มีโกงนะครับผมไม่มีโกงนะครับเบอร์2นะครับ
1 2ไป
โอ้โหเต็มเต็มเต็มนี่ 50% แล้ว2ใน 4 นี่หลายๆคนอาจจะห่วงว่าเฮ้ยเราเอาอาหารมาเล่น อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะยังไงเสร็จอีโก้หมด เดี๋ยวเราค่อยๆกระจายให้อีโก้
อีโก้อยู่แล้ว
ใช่อีโก้รับจบ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งสายสุดเลย
ครับ
1 2ไป1 2ไป
อุ้ยเฮ้ย
1 2ไป
แล้วจังหวะนี้คือ2ใน3
อุ้ยคือไม่โดนซ้ำไม่มีใครโดนซ้ำว่าให้พี่จอร์จ shuffle ใหม่ก็ได้นะ
ได้
พี่จอร์จ shuffle เลยก็ได้
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ยังไงก็ได้
มันดวงอยู่แล้ว
เหลือแค่หนึ่งผู้โชคดี
ตกลงกันก่อนก็ได้ ตกลงกันก่อนเลยว่า 1 2 3 ใครจะเอาเบอร์อะไร
ให้เลือกก่อนเลย
หนึ่งอีกรอบ
อ่ะกันพี่สองอ่ะ
จุ้ย3
โอเค อันนี้คือของพี่แปะครับจุย3ฟองนี้ อันนี้ฟองพีทิป
พร้อมนะ
พร้อมครับ
3 2 1ไป
อุ้ยอุ้ย
ไอ้สามไปเอาล่ะเอานะ
มาวิธีเดิม
3 2 1ไปไป
ไว้ค้างไว้ค้างไว้อย่าง
วันนี้มึง top form จริงนะจุ้ย
โอ้เป็นคนที่ระเบิดระเบ้อนะคนที่มีความ blast มาก
โอ้โหนี่คาราเมลไหลเยิ้มเลยเนี่ยค้างไว้ค้างไว้มาเนี่ยมายืน standby เลยค้างไว้ค้างไว้
โอ้โหมันต้องเลี้ยงเปลือกไว้ไม่ร่วง
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
รอจนกว่าพีทิปจะเสร็จ
3 2 1ไปไป
หัวเลยหันไป
หันไปทางโน้นเพื่อน
โชว์กล้องหน่อย
เห็นภาพเลยไหมไส้ทะลัก
โอ้โหมากกว่านี้ไม่มีแล้ว
อยากจะพูดอะไรกับคนดูไหมครับ
ถ้าแลกกันได้ระหว่างน้ำแข็งกับอันนี้เรื่องไหน
จะเลือกนี่
โอ้ยนี่สบายกว่าเยอะ
สบายกว่าเยอะ
มันไม่เลือกได้ไงป่านนี้มันยังไม่ตัดไข่ออกเลยชอบเนี่ย
สบายสบาย
ผ่านแล้ว2เกมเดี๋ยวไปดูเกมที่3เกมอะไร
โอเค เกมที่ 3 นะครับ เกมพายุหิมะปะทุนรก บึ้มมหาการระเบิดมหาปลัยเกมสุดท้ายนะครับ เกมที่ทำให้รู้ว่าพอมันระเบิดแล้วอร่อยมันเป็นยังไง เกมพายุหิมะ เกมนี้เนี่ยมันเหมือนกับเวเฟอร์บอลใน ice cream Wall's Blast ครับผม
กฎกติกาหมุนวงล้อเพื่อหาคนออกไปเป่าลูกโป่งทีละคนจนกว่าลูกโป่งจะแตก
นี่คือ บ้านกูเอาอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวโรยไอซิ่งข้างบนให้ด้วย
แต่งหน้า
ให้มันอร่อย
ปุ๊บแล้วแบบมัน
ระเบิดความอร่อย
กูว่าแรกๆชิวๆหมุนให้เลยดีกว่าแรกๆมันชิวๆอยู่แล้ว
ออกไปปุ๊บขอ10ปั๊ม
เอา10ปั๊มไปเลย
ปั๊มนะ
เพราะว่ากูดูทรงเนี่ยมันยังเหลือเยอะ
ปั๊มไม่มีมาปั๊มยึดเลย
มาได้มาดีนะบอก
เอา
10ปั๊มกินให้เหมือนเป็นมื้อสุดท้ายของชีวิต
กินก่อนกินก่อนกินให้อร่อยก่อน อย่าเล่นเยอะมันไม่แตกหรอกเพื่อน
มือเดียวก็ได้เพื่อนมือเดียวก็ได้
10ปั๊ม
เหยียบด้วย
เต็มสโตก ไปเลย
2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
ไป
เร็วเลยไปเร็วเลย
ไป
ดูน่ากินนะ
ดูน่ากิน
แล้วดูน่ากิน
มีทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะ
หลาย layer
สบายสบาย
แต่จริงๆพวกมึงเอาอะไรมาสบายใจกันว่ามันป่องขนาดนี้แล้ว
กูสบายใจถ้าวันนี้มึงดวงดีขนาดนี้
กูไม่ได้ทำกูสบายใจ
สบายใจอยู่แล้วอ่ะไป10ปั๊มโอ้โหดูดาว โอ้
มันใหญ่แล้วเนี่ย
พรุ่งนี้แจกไหมเนี่ย 1 2
6แล้ว
เท่าไหร่แล้ว10ไปแบบเร็วๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปกูไอ้จอยจอยมันชอบหมุนใส่กู
เนี่ยกูว่ามึงกลับมาอีกรอบเฮ้ยสบายแล้วกูนี่แหละ มันยังไม่แตกกับพี่จ๊อบ
เฮ้ย
สบายสบาย
เนี่ยแล้วเราก็ไปยืนอยู่ใกล้
ไม่
กลัวเลยเหรอ
ผมตกช้าด้วยพวกมึงไม่กลัวกันเลยเหรอ
ไม่กลัวเสียงดัง
มันก็เป่งแล้วนะ
ตุ้ยดูเป็นคนที่ชิวมาก
เฮ้ยมีประสบการณ์
ไหนที่ไหนกูเป็นพวกมึงจะโดนจังเลย
ดีแล้วเอาผมเหรอ
ดูนับอยู่ดูนับอยู่
ฟินว่ะ
ขาวๆบ้างขาวๆไม่เอาไม่เอา
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง 2 3 4
นี่มันก็เป่งแล้วนะ
6 7 8 9สุดท้ายแล้วนะ
เออ
เอาเลย
ได้
ได้ตัวเองจะหานะ
ถ้าบอกว่าเอ้ยได้กูอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอ้โหเข้ามาแรง
6 6 6
7 8 9 10 11
ไอ้ถ้ามันแถมของกู8ได้ไหม
โอ้โหแล้วดูมึงเวียง
เลย
ไปเลย
อุ้ยอุ้ย เวียงยังไงให้ได้ตัวเอง
6 7 8 9 10
เฮ้ยช่ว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 ย
8 9 10
หรือว่ารอดหรือว่ารอด
เฮ้ยเฮ้ยจ๊อบจ๊อบเพื่อน
เฮ้ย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 
สวัสดี
4 5
ไม่มองแล้ว
8 9 10
เฮ้ย
เฮ้ย
20แล้ว 3 24 25 25 8 19 30แถมแถมแถมด้วยโอ้แถมอีกโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเมื่อย
โอ้โหโอ้โห
50
โอ้โหทำให้เด็กมันดู ตอนนี้คือใส่เด็กเข้าไปได้แล้วนะ
อย่าโดนนะอย่าโดนนะจอร์จ
โอ้โหใส่ยับเลยโอ้โหแป้งหมดแป้งหมดมันเด้งมันเด้ง
8 9
แถมเอาแถมให้คนอื่นแล้ว
แค่นี้พอ
โอ๊ย
พี่เลี้ยงใหญ่
เลยไป แต่เราให้เหรอ
5 วิ 6 7อย่า8 9
หมาเห่าแล้วเจ๊ง
10อุ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
จุยจุยขาโอเค
ไปใส่ไป
มันจะไม่แตกเลยเหรอวะอีก
ให้มันจบที่รุ่นเรา ให้มันจบที่รุ่นเรา จบที่กู จบที่กูจบที่กูนี่ละจบ ไม่จบว่ะ ไม่นับด้วยนี่ให้มันจบที่กูไม่จบเห็นเปล่า
ไป 1 2
มันกิ้ง โอ้โหมันเด้ง มันเด้ง ลูกโป่งใหญ่ได้เท่านี้จริงเหรอ
ลูกโป่งคุณปู่อัพปะเนี่ย
เป็นลม
โอ้โห
ถ้าคนมันจะไม่โดนอ่ะ
ก็มันก็ไม่โดนหรอก
ใส่ไปเลยเพื่อน
ไม่ว่าจะใส่ไปสักร้อยอ่ะ
โอ้โหค่อยๆใส่ด้วย ให้ลมมันเข้าไป
เน้นเน้นเน้น
อนูออกซิเจน เน้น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  แอปโดมิไน
เฮ้ยมีคนนับให้
4 4 8 9 50
ยังอีกเหรอ
เฮ้ย
ยังอีกเหรอ
โอ้โห โอ้สปิริต
60แล้วนะ
ไม่แตกแล้วสิ
อุ้ยตกใจ
ไม่เกี่ยวบ้านเรา
จอนอีกที50หรือ100คนต่อไปเนี้ย50แล้วกันอ่ะ50
ดูเฮ้ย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 50อะไรไม่มีไม่มีไม่เอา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 
50ไปเพื่อน
โอ้50เลยเหรอ
เออ เออ
เอาไม่รู้แหละ
คนจะไม่โดนอ่ะสูบยังไงก็ไม่โดน
กูยังไม่ได้สูบเลย
ก็คนจะโดนไง
ระเบิดแล้วอร่อยไหม
อร่อย อร่อยเลยแหละ
เห็นไหมครับคนจะโดนอ่ะไม่ต้องสูบก็โดน
ใช่คนไม่โดนสูบเป็นร้อยก็ไม่โดน
จริง
มันจะ perfect มากเลยนะถ้าเกิดกูกดเป็นร้อยใช่ป่ะแล้วมึงเดินมาแค่ทีเดียว
เมื่อกี้มันน่าจะรอกูอีกนิดนึงแต่แค่ปั๊บนึงเนี่ย
โอ้โหมันจะ perfect สุดๆเลย
หลายคนคงจะเห็นแล้วนะภาพของการกิน ice cream Wall's Blast แล้วมันอร่อยแบบระเบิดระเบิดความอร่อยขนาดไหนเพราะว่าเป็น ice cream ที่โอ้โหเรียกว่ารวมหลายมิติมีหลายมิติหลากหลาย layer แล้วก็หลากหลาย ingredient เรียกว่าอร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัดจริง
ๆนี่ดูจากข้างนอกสุดครับช็อกโกแลตเคลือบอัลมอนด์กรุบกรอบนะครับทะลุเข้าไปนี่มีเม็ด ball wafer ball
ถูกต้อง
อร่อยระเบิดปึ้งเสร็จแล้วเจาะเข้าไปเจอซอสคาราเมลเนี่ยโอ้โหฉ่ำเลยไหลเยิ้มฉ่ำเลยแล้วทั้งหมดทั้งปวงนั้นนุ่มนวลไปด้วยเนื้อ ice cream salted caramel ครับ
หาซื้อได้แล้วนะครับวันนี้ที่ 7-Eleven ครับกับราคาแค่25 บาทส่วนผลการแข่งขันของเราที่เราแข่งกันแบบวันนี้ระหว่างรับทราบกับช่องอื่นๆเนี่ยสามารถไปติดตามผลการแข่งขันได้ที่ช่องยกกำลังครับผู้ที่ชนะเนี่ยก็จะได้รับตู้ไอติมไปวางที่ออฟฟิศเลยเป็นเวลา1 เดือน
เอาใจช่วยหน่อยวะเอาใจช่วยหน่อยวะ
อย่าลืมพวกเราอย่าลืม keyword
อร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัดเจอกันใหม่เทปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
อยากกินไอติมที่ออฟฟิศ
1 เดือนเรา
1 เดือน
เอาตู้ไปตั้งนะ
จะให้มึงกินทุกแท่งเลย
สุดยอด
Premiere Twitch RUBSARB.